ชุดสี พีชชมพูอ่อนค่ะ เป็นสีที่นะคะคุมโทนสวยสดงดงามทรงผมเป็นทรงมวยสูงโยกเล็กน้อยนะคะ ประดับในเรื่องราวคริสตัลสีชมพูนะคะสวยงามค่ะสาวงามจากจังหวัดเลยค่ะ และเป็นอีกที่หนึ่งที่ผลิตในเรื่องราวของแก้วมังกรที่รสชาติลือชื่อลือชาแก้วมังกรอำเภอภูเรือนะคะจังหวัดเลยเหมือนกันค่ะ อร่อยนะคะดิฉันลิ้มรองลิ้มรสแล้วผิวอาจจะไม่งามแต่รสชาติ number one ค่ะ นี่ค่ะน้องแนทนะคะ เธอส่งรอยยิ้มให้กับสาวประเภทสองด้านล่างค่ะ นางหนึ่งบอกว่าคืองามแต่ว่า เศร้าเลยค่ะ